นี่ล่ะ รางน้ำทำเอง โอ้ย เก้าอี้ล้ม เก้าอี้ล้ม บันได ไม่ใช่เก้าอี้ บันไดเอล้มแล้ว บันไดเอล้มตึ้งแล้ว นี่ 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 รางน้ำทำเอง รางน้ำทำเอง เป็นแบบนี้นี่เอง หาลวดผูกเอาก็ได้ละวะ เนี่ย เออ เครื่องบินทหาร เครื่องบินทหารผ่านมาอีกแล้ว